มาดูข่าวทุเรียนนิดหนึ่งนะ
ครับ
ข่าวทุเรียนข่าวดีจากลุงตู่นะ ลุงตู่ขายทุเรียน
อ้าวเหรออืมอืมอืม
อย่างนี้ครับก็ขออนุญาตสบายๆนิด บิ๊กตู่ปลื้มคนจีนยังนิยมบริโภคทุเรียน
ครับ
ทุเรียนไทยนะคุณโอ
ครับ
ห้าเดือนส่งออกกว่า หกหมื่น ล้านโอ้โห นี่ถ้าเราดูคลิปนะ
อือฮึ
ดู ติ๊กต็อก ดูโน่นดูนี่โอ้โหคนจีนขายทุเรียนเยอะมาก
ครับ
ทุเรียนไทยนะ และวิธีขายวิธีปอกดูแล้วมันเพลินดี
ก็ขายทีหนึ่งโอ้โหเป็น ขายเก่งจริง
นี่ผมสารภาพนะผมคนใต้แท้ๆยังปอกทุเรียนไม่เก่งไม่เป็นนะ ปอกทีไร มีแผลทุกที
ครับแผลที่เรานะไม่ใช่แผลที่ทุเรียน
วันนี้คุณ ใช่ คุณอนุชาบุรพชัยศรีนะครับ
ครับ
รองเลขาธิการนายกปฏิบัติหน้าที่โฆษก ประจำสำนักนายก ก็บอกว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกลาโหมก็ได้แสดงความยินดีต่อผลประกอบการและตัวเลขการส่งออกทุเรียนไทย ซึ่งยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศจีนพร้อมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ให้ความสำคัญในการควบคุมและรักษาคุณภาพทุเรียนตามมาตรฐานตั้งแต่ต้นทางไปจนปลายทาง แล้วก็ได้แสดงความชื่นชมระเบียงการค้าเชื่อมทางบก และทางทะเลระหว่างประเทศสายใหม่ นี่นะ
ครับ
ใช้เวลาขนส่งแค่สี่วันจากเดิม แปดถึงสิบ วัน คุณอนุชายังบอกนะบอกว่าล่าสุดทุเรียนไทยนี่นะ หนึ่งหมื่นไอ้โทษ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลูก นะ ได้ถูกขนส่งผ่านระเบียง การค้าเชื่อมทางบกและขนส่งทางทะเล ระหว่างประเทศที่เอ่ยมาเมื่อสักครู่นะ
อือฮึ
โดยใช้เวลาเพียงแค่สี่วันนะคุณโอ
ครับ
ลดลงจากเส้นทางขนส่ง ทางทะเลถนน จากก่อนหน้านี้ที่ใช้เวลา แปดถึงสิบ วัน การส่งการขนส่งแบบใหม่นี้ไม่เพียงแต่จะลดต้นทุนแล้วเนี่ยนะยังช่วยลดความเสียหายระหว่างการขนส่งได้อีกด้วย โดยสถิติการส่งออกทุเรียนปี หกห้า ซึ่งถือว่าเป็นปีที่มีการส่งออกทุเรียนสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี โอ้ สามสิบ ปีเลยนะ ไทยส่งออกทุเรียนสด มูลค่ากว่า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แสนล้านบาท คาดว่ามาจากสี่ปัจจัยหลัก หนึ่ง ความสะดวกในการคมนาคมขนส่ง นะ ที่ส่งออกได้ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ตันต่อตู้ต่อวัน สอง การผ่อนปรนจากการตรวจโควิดของจีน สาม รสชาติที่ดีที่สุดของทุเรียนไทย และ สี่ มาตรฐานการคุมเข้มทุเรียนอ่อน เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะ สาระสำคัญก็อยู่ตรงนี้
ครับ
มีเพราะข่าวนี้มีอีก สามสี่ ย่อหน้าก็เอาตามนี้ก่อนนะครับ
อะฮะครับ
ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่ค้าทุเรียน คนที่ผลิตปลูกทุเรียนนะฮะเพราะพวกผมก็
ครับ
อยู่ที่เมืองจันทร์รวยกันเยอะ
อ๋อ ครับ